ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmerthailand.com นะครับ อยู่ในส่วนของ Yii Framework Training นะครับ ใน part นี้นะครับ จะเป็นเรื่องของการสร้างแอปพลิเคชันแรกของเรานะครับ โอเค ด้วย Yii Framework นะครับ โดยใช้ Command นะครับ โดยใช้ Command นะครับ ก็จะเป็น Yii Command นะครับ ก็เปิด Command Prompt เลยครับ cmd นะครับ Command Prompt นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นแบบนี้นะครับ ที่เห็นสีขาวนี่เป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ โอเคนะครับ ใช้สีอะไรก็ได้นะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็แนะนำว่า ให้ path ไปที่โฟลเดอร์ web root ของเราก่อนนะครับ web directory นะครับ ผมอยู่ได้ D นะครับ cd WAMP นะครับ แล้วก็ www นะครับ d WAMP www นะครับ หมายความว่าเรากำลังที่จะสร้าง Project ที่นี่นะครับ สร้าง Project ใหม่ที่นี่นะครับ ผมจะสร้าง Project ที่มีชื่อว่า first Yii นะครับ first Yii นะครับ ผมก็จะเรียกคำสั่งนะครับ yc นะครับ web app นะครับ first Yii นะครับ แค่นี้นะฮะ yc วรรค web app วรรคแล้วก็ตามด้วยชื่อแอปพลิเคชันที่เราต้องการสร้างนะครับ ผมจะสร้างเว็บแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า first Yii นะครับ ก็ enter นะครับ ตัว Yii Framework นะครับ ก็จะถามว่าคุณจะสร้าง เว็บแอปพลิเคชัน first Yii ในโฟลเดอร์นี้ไหมนะครับ ก็จะตอบ yes นะครับ y yes นะครับ enter นะครับ ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ Yii Framework ก็จะ generate นะครับ Project Skeleton นะครับ หรือว่าโครงสร้างของ เว็บแอปพลิเคชันให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นโครงสร้างของเว็บแอปพลิเคชันให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ นี้ทดลองโดยการเรียก เว็บแอปพลิเคชันของเราขึ้นมานะครับ ก็คือเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะฮะ เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ก็ Google Chrome นะครับ แล้วเปิดเข้าไปที่ localhost นะครับ slash first Yii นะครับ โอเคนะครับ slash first Yii ก็คือโฟลเดอร์ นะครับ www หรือ directory นะครับ ก็จะเห็นโฟลเดอร์ first Yii ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ first Yii นะครับ ก็จะมีโครงสร้างลักษณะนี้นะครับ มี asset css image protect นะครับ theme นะครับ แล้วก็ไฟล์ 2 ไฟล์ index นะครับ ก็จะเห็นดังนี้นะครับ พอรันขึ้นมาก็จะเห็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือโฟลเดอร์ first Yii web application ของเรา นี่ก็คือการสร้าง Project ใหม่นะครับ โดยใช้ Yii Command นะครับ Yii Command ในการ generate project skeleton ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือการสร้าง Project ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในสเต็ปต่อไปนะครับ ในเรื่องของการใช้งาน IDE นะครับ ที่เหมาะกับ Yii Framework นะครับ โอเคนะครับ